ใครที่จองวัคซีนโมเดอร์นาไปแล้ว หรือกำลังจะจองวัคซีนโมเดอร์นาต้องดูคลิปนี้นะครับ จะพูดเกี่ยวกับทุกอย่างของวัคซีนโมเดอร์นาทั้งข้อดีข้อเสียผลข้างเคียงข้อควรระวังนะครับ อย่าลืมฝากกดถูกใจกดแชร์และกดติดตาม Beauty Talk Channel ด้วยครับ อย่างแรกเลยนะครับ วัคซีนโมเดอร์นาอย่างที่บอกก็คือว่ามันเป็น mRNA วัคซีน ใครยังไม่รู้ว่า mRNA คืออะไรนะครับ ลองไปดูลิงก์ข้างล่างนะครับที่ลงไว้ที่เคยพูดเอาไว้ อย่างไรก็ตาม mRNA วัคซีนเนี่ยก็คือเป็นชนิดเดียวกับวัคซีนไฟเซอร์ของประเทศอเมริกา เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะบอกคร่าวๆนะครับ mRNA คืออะไร mRNA วัคซีนเนี่ยก็คือเราจะใช้ตัว mRNA ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพันธุกรรมของไวรัสโควิด -19 ฉีดเข้าสู่ร่างกายเรา เพื่อไปกระตุ้นให้เกิดการสร้างโปรตีนหนามแหลมของไวรัสโควิด -19 แต่ถ้าเกิดว่าเราฉีดแต่ mRNA เข้าไป ร่างกายเราจะมีเอนไซม์กำจัดมันออกนะครับ แล้วมันก็จะเข้าสู่เซลล์ร่างกายเราไม่ได้ ดังนั้นเขาจะทำโปรตีนแล้วก็ไขมันไปหุ้มรอบมัน แล้วก็ฉีดเข้าสู่ร่างกายเรา เพื่อจะได้ซึมผ่านเข้าสู่เซลล์ร่างกายเรา แล้วก็ไปสร้างโปรตีนหนามแหลมออกมาเพื่อให้ภูมิร่างกายเราทำความรู้จักกับโปรตีนหนามแหลม และก่อให้เกิดภูมิคุ้มกันเกิดขึ้นครับ อันนั้นคือตัว mRNA วัคซีนนะครับ ที่จริงแล้วโมเดอร์นาเป็นชื่อของบริษัทนะครับ แต่ตัววัคซีนจริงๆ ชื่อ mRNA 1273 ครับ ปกติวัคซีนโมเดอร์นาต้องฉีดอย่างน้อย 2 เข็มนะครับ โดยเข็มที่ 1 และเข็มที่ 2 ให้ห่างกัน 4 สัปดาห์ครับ อย่างที่ทราบว่าสายพันธุ์ของโควิด -19 ในปัจจุบันทั่วโลกนะครับ สายพันธุ์หลักนะครับ ปัจจุบันเปลี่ยนไปกลายเป็นสายพันธุ์เดลต้า และก็พบว่าสายพันธุ์เดลต้าดื้อกับวัคซีนหลาย ๆ ชนิดมากกว่าสายพันธุ์ปกติ ดังนั้นเรามาดูกันนะครับว่าวัคซีนโมเดอร์นาต่อสายพันธุ์เดลต้านั้นมีประสิทธิภาพอย่างไรครับ จากการศึกษาความสามารถในการป้องกันสายพันธุ์เดลต้าของวัคซีนโมเดอร์นาในหลาย ๆ การศึกษาวิจัยทั่วโลกนะฮะรวบรวมมานะครับ พบว่าประสิทธิภาพในการป้องกันสายพันธุ์เดลต้าของวัคซีนโมเดอร์นาจะอยู่ที่ประมาณ 50% จนกระทั่งถึง 95% ครับ และมาดูเทียบกับวัคซีนไฟเซอร์ซึ่งเป็นวัคซีนหลักซึ่งเป็น mRNA อีกชนิดหนึ่งนะครับ พบว่าประสิทธิภาพในการป้องกันสายพันธุ์เดลต้านั้นอยู่ที่ 39% ถึง 96% นะครับ ดังนั้นจึงสรุปว่าปัจจุบันพบว่าวัคซีนโมเดอร์นาเป็นวัคซีนที่สามารถที่จะป้องกันสายพันธุ์เดลต้าได้ดีที่สุดในบรรดาวัคซีนทั้งหมดที่มีอยู่ครับ ต่อไปมาดูระยะเวลาความยาวนานของภูมิคุ้มกันที่คงอยู่นะฮะหลังการฉีดวัคซีนนะต่อสายพันธุ์เดลต้านะครับ เทียบระหว่างวัคซีนโมเดอร์นาและวัคซีนไฟเซอร์นะครับ โดยวัคซีนโมเดอร์นานะครับเทียบความสามารถในการป้องกันสายพันธุ์เดลต้านะครับที่ต้นปีที่ประเทศอเมริกานะครับพบว่าความสามารถในการป้องกันสายพันธุ์เดลต้านั้นอยู่ที่ 76% แต่พอมาถึงเดือนกรกฎาคมนะครับ ปรากฏว่าความสามารถในการป้องกันสายพันธุ์เดลต้านั้นลดลงนะครับ หมายความว่าคนที่ฉีดไปแล้วเนี่ยประมาณสัก 6 เดือนเนี่ย ความสามารถในการป้องกันลดลงอาจจะเหลือประมาณ 76% ครับ อันนี้เป็นข้อมูลของการศึกษาของเมโยคลินิกนะครับ ต่อไปมาดูเรื่องวัคซีนไฟเซอร์บ้างนะครับ โดยใช้เกณฑ์เดียวกันเลยนะครับของวัคซีนไฟเซอร์นะ โดยวัคซีนไฟเซอร์นะครับเมื่อตอนต้นปีอยู่ที่ 76% แต่พอมาเดือนกรกฎาคมเหลืออยู่ที่ 42% นั้นก็แปลว่าวัคซีนโมเดอร์นานั้นนะ ก่อให้เกิดการสร้างภูมิคุ้มกันได้ยาวนานมากกว่าวัคซีนไฟเซอร์ครับ ดังนั้นปัจจุบันพอมีข้อมูลมากยิ่งขึ้นแล้วนะฮะเราพบว่าวัคซีนโมเดอร์นามีความสามารถในการป้องกันการติดต่อเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยเฉพาะสายพันธุ์เดลต้าได้ดีมากที่สุดกว่าวัคซีนอื่นๆนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกันกับวัคซีนไฟเซอร์บางคนก็สงสัยตอนแรกคาดว่าวัคซีนไฟเซอร์น่าจะดีกว่า แต่ถามว่าจริงๆแล้วเหตุผลเพราะอะไร จริงๆไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ เพราะว่าพอไปดูเรื่องของปริมาณของวัคซีนต่อ1โดสนะครับมันเป็น mRNA เหมือนกัน วัคซีนไฟเซอร์นั่นนะใช้ปริมาณแค่ 30 ไมโครกรัมครับ แต่โมเดอร์นานั่นนะใน 1 โดสนะครับใช้ถึง 100 ไมโครกรัมครับ นอกจากนี้นะครับมีการศึกษาแบบฉีดโมเดอร์นาเข้าที่ชั้นผิวหนังนะครับ โดยใช้โดสแค่ 1 ใน 10 ของโดสปกติ คืออย่างที่บอกว่าโดสปกติก็คือ 100 ไมโครกรัมนะฮะฉีดเข้ากล้ามใช่ไหมครับ มีการศึกษาว่าฉีดเข้าที่ชั้นผิวหนังโดยใช้โดสแค่ 10 ไมโครกรัม ก็พบว่าก่อให้เกิดภูมิได้ใกล้เคียงกับการฉีดเข้ากล้ามในปริมาณ 100 ไมโครกรัมครับ ต่อไปพูดถึงผลข้างเคียงของการฉีดวัคซีนโมเดอร์นาก่อนนะครับ ถ้าพูดถึงผลข้างเคียงเอาแบบว่าปกติที่มีโอกาสจะพบได้ในทุกๆวัคซีนอยู่แล้วนะครับ ได้แก่อาการไข้ ปวดเมื่อยตามตัว ปวดศีรษะ คลื่นไส้อาเจียน อ่อนเพลียนะครับ ง่วงนอน พวกนี้เป็นอาการผลข้างเคียงที่มีโอกาสที่จะพบได้ แต่ถ้าจะพูดถึงผลข้างเคียงที่เจาะจงของวัคซีนโมเดอร์นาเช่น ภาวะหนึ่งที่เรียกว่า COVID arm COVID arm เนี่ยคือการอักเสบอย่างรุนแรงพอสมควรจากการฉีดวัคซีนนะครับทำให้แขนบวมแดงใหญ่ขึ้นมาตรงบริเวณจุดที่เราฉีดนะครับ ซึ่งจะพบได้บ่อยที่สุดคือวัคซีนโมเดอร์นาแต่ถามว่าไฟเซอร์เจอได้ไหม ก็มีเจอได้เหมือนกัน หรือว่าตัวแอสตราเซเนกาเจอได้ไหม แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันอาการไม่รุนแรงเท่ากับวัคซีนโมเดอร์นาที่ทางญี่ปุ่นนะครับจะเรียกภาวะนี้ว่าโมเดอร์นา arm ที่ทางอเมริกาจะเรียกว่า COVID arm ครับ ต่อไปนะครับก็จะพูดถึงผลข้างเคียงก็คือ การเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ และเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบ ซึ่งเป็นผลข้างเคียงซึ่งพบเฉพาะในกลุ่มที่เป็น mRNA ก็คือไฟเซอร์และโมเดอร์นานะครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ยเป็นผลข้างเคียงที่ทำให้เกิดการอักเสบที่บริเวณกล้ามเนื้อหัวใจ และเยื่อหุ้มหัวใจ ผลที่ตามมาคือคนไข้ที่ฉีดไปนะครับ อาจจะมีอาการตั้งแต่เรื่องของเจ็บแน่นหน้าอก หายใจหอบเหนื่อย หัวใจเต้นเร็ว หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ และอาการเหนื่อยนั้นจะยิ่งเป็นมากขึ้นตอนที่ เราลงไปนอนนะครับมากกว่าเหนื่อยตอนในเวลาท่านั่งครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นภายใน 1-5 วันหลังจากการฉีดวัคซีนกลุ่ม mRNA นะครับและมักจะพบในเข็มที่ 2 มากกว่าเข็มที่ 1 นะครับแต่ก็มีบางคนเนี่ยอาจจะเกิด late หรือว่าช้าไปกว่านั้นเป็นอาทิตย์ค่อยมาเกิดอาการเหล่านี้ก็ได้ครับ มีคำถามเหมือนกันนะครับว่าโอกาสที่เราจะเสี่ยงต่อการเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบหลังจากการฉีดวัคซีนโมเดอร์นาหรือกลุ่ม mRNA นั้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็มีการศึกษานะครับทั้งในอเมริกาแล้วก็ในอิสราเอลนะครับพบว่าโดยเฉลี่ยนะครับมีโอกาสที่จะเกิดพบเนี่ยประมาณตั้งแต่ 6 คนถึงราวๆ 40-60 คนนะครับต่อคนที่ฉีด 1 ล้านคนที่จะเกิดตัวภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบและเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบครับจากการศึกษาในอิสราเอลนะครับพบว่าคนที่อายุ 16 ปีถึง 29 ปี มีความเสี่ยงต่อการเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบนี้ 100 คนต่อคนที่ฉีด 1 ล้านคนครับและถ้าเป็นวัยรุ่นอายุ 16 ถึง 19 ปี พบอัตราเสี่ยงนี้ 130 คนถึง 780 คนต่อคนที่ฉีด 1 ล้านคนครับแต่ถ้าเทียบกับผู้หญิงนะครับพบว่าผู้หญิงเนี่ยความเสี่ยงจะน้อยกว่าผู้ชายประมาณ 8 ถึง 10 เท่าครับแต่ส่วนมากนะครับของคนที่เกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ และเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบที่เกิดตามหลังวัคซีน mRNA นั้นมักจะเป็นแบบอาการไม่รุนแรง และมีน้อยรายเหมือนกันที่อาการรุนแรงถึงขั้นช็อกนะครับแต่ส่วนใหญ่อาจจะมีร่างกายอ่อนแอจากภาวะโรคประจำตัวบางอย่างอยู่ก่อนแล้วครับจากตัวเลขทั้งหมดที่พูดมานะครับมักจะเป็นการศึกษาที่เขารวมกลุ่ม mRNA ทั้งหมดก็คือทั้งวัคซีนไฟเซอร์และโมเดอร์นานะครับ แต่ถ้าพูดถึงว่าโมเดอร์นานั้นมีความเสี่ยงกว่าวัคซีนไฟเซอร์มากน้อยแค่ไหนเนี่ยมีการศึกษานะครับหนึ่งการศึกษาซึ่งพบว่าวัคซีนโมเดอร์นาอาจจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบนั้นมากกว่าวัคซีนไฟเซอร์ 2 เท่าครึ่งครับต่อไปจะพูดถึงการเกิดผลข้างเคียงคือการเกิดลิ่มเลือดอุดตันพร้อมเกล็ดเลือดต่ำซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของกลุ่ม viral vector นะฮะอย่างที่เคยคุยไว้ว่าอย่างวัคซีนแอสตราเซเนกาจะมีโอกาสเกิดภาวะนี้นะครับเช่นอาจจะ 4-5 คนในคนที่ฉีด 1 ล้านคนนะครับแต่ในกลุ่ม mRNA โดยเฉพาะวัคซีนโมเดอร์นาก็มีรายงานเหมือนกันนะครับแต่พบน้อยมากๆครับคือน้อยกว่า 1 คนใน 1 ล้านคนครับต่อไปจะพูดถึงเรื่องของการแพ้แบบรุนแรง ขอให้คำจำกัดความของการแพ้แบบรุนแรงนะครับก็คือว่าเวลาที่ถ้าเกิดใครได้ฉีดวัคซีนโควิด -19 นะก็จะทราบอยู่ว่าหลังจากฉีดวัคซีนเนี่ยเขาจะให้เรานั่งรออยู่ในห้องสังเกตอาการประมาณ 30 นาทีนะครับเพราะว่ากลัวเกิดการแพ้แบบรุนแรงการแพ้แบบรุนแรงก็คือคนไข้จะมีอาการ ใจสั่นนะครับอาจจะมีหอบเหนื่อยหายใจไม่สะดวกนะครับเหงื่อตกนะครับจนกระทั่งถึงเป็นลมความดันตกความดันต่ำนั่นคือภาวะที่เรียกว่าภาษาการแพทย์นิดนึงนะครับก็คือ anaphylactic shock นะครับซึ่งอันนี้จะเกิดจากการที่เราแพ้สารประกอบบางอย่างที่อยู่ในวัคซีนในแต่ละชนิดซึ่งสารประกอบอันนั้นในแต่ละวัคซีนนั้นจะไม่เหมือนกันคราวนี้เราก็มาดูนะครับว่าวัคซีนโมเดอร์นานั้นนะเราควรต้องระวังในคนที่แพ้อะไรนะครับ ในกลุ่ม mRNA เนี่ยเขาจะใช้ สารตัวหนึ่งที่เรียกว่า PEG หรือว่า Polyethylene Glycol นะครับซึ่งเป็นส่วนประกอบที่จะทำให้ตัวไขมันที่หุ้มรอบตัว mRNA ที่เราพูดไว้ตอนต้นนั้นนะมันมีความสภาพที่เหมาะสมนะครับซึ่งถ้าเกิดใครแพ้สารที่เรียกว่า PEG หรือว่า Polyethylene Glycol เนี่ยควรจะเลี่ยงในกลุ่ม mRNA ก็คือทั้ง Moderna และ Pfizer มีคนก็คงสงสัยว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่า PEG นั่นคืออะไรแล้วมีอาการอย่างไรถึงจะบอกว่าเราแพ้ PEG นะครับซึ่ง PEG นั้นนะจะเป็นสารประกอบที่อยู่ในอุตสาหกรรมครีมหรือว่าอุตสาหกรรม cosmetic ในหลายๆอย่างนะฮะโดยเฉพาะ ครีมที่เป็น night cream นะครับหรือว่าเครื่องสำอางบางชนิดนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครเคยมีประวัติว่าแพ้เครื่องสำอางโดยเฉพาะ night cream นะครับ บางทีเราอาจจะแพ้สารได้หลายๆตัวไม่ได้ว่าหมายถึงเฉพาะต้องเป็น PEG นะครับ ใครเคยมีประวัติแพ้พวกนี้แนะนำว่าไปทำ patch test แล้วเราจะทราบว่าเราแพ้สารตัวไหนแน่ถ้าเกิดมันไม่ใช่ PEG ก็สบายใจได้ครับเราสามารถฉีดวัคซีนกลุ่ม mRNA คือวัคซีนโมเดอร์นาเนี่ยได้แต่ถ้าเกิดใครทำทดสอบแล้วปรากฏว่า แพ้สารตัวนี้นะฮะ PEG ห้ามฉีดเลยนะครับห้ามฉีดวัคซีนกลุ่ม mRNA ก็คือทั้ง Pfizer และ Moderna และมีอีกสารอีกตัวหนึ่งนะฮะถ้าเกิดแพ้ควรจะหลีกเลี่ยงในคนที่จะฉีดวัคซีนโมเดอร์นาก็คือสารที่เรียกว่า Polysorbate Polysorbate ก็อยู่ในเครื่องสำอางเหมือนกัน นะครับซึ่งจริงแล้วมันเป็นคนละตัวกับ PEG แต่มันมีส่วนประกอบโมเลกุลที่ใกล้เคียงกันดังนั้นบางคนเนี่ยอาจจะแพ้ตัว Polysorbate ปรากฏว่ามันมีการข้ามแพ้มาถึง PEG ได้ นะครับทำให้เกิดการแพ้ของวัคซีนในกลุ่ม mRNA เช่นกันก็คือ Moderna และ Pfizer ซึ่ง Polysorbate เนี่ยเป็นส่วนประกอบของวัคซีนในกลุ่มที่เรียกว่า Viral Vector อย่างเช่น AstraZeneca ดังนั้นถ้าเกิดใครที่แพ้วัคซีน AstraZeneca หรือแพ้สารที่เรียกว่า Polysorbate ก็ควรจะต้อง เลี่ยงวัคซีนที่เป็น mRNA อีกเช่นกันครับคราวนี้มาดูอุบัติการณ์ของการรายงานนะครับว่าฉีดวัคซีนโมเดอร์นาแล้วมีโอกาสที่จะแพ้แบบ anaphylaxis หรือการแพ้แบบรุนแรงนี้มากน้อยแค่ไหนนะครับ พบว่าวัคซีนโมเดอร์นามีโอกาสจะแพ้แบบรุนแรงนะครับอยู่ที่ 2.5 คนในคนที่ฉีด1ล้านคนครับ ถ้าเทียบกับวัคซีนไฟเซอร์ครับมีรายงานตั้งแต่ประมาณ4คน ถึง11คนในคนที่ฉีด1ล้านคนคนที่จองวัคซีนโมเดอร์นาไปนะครับก็คงจะหงุดหงิดใจเพราะว่าถึงตอนสิ้นเดือนหน้าปัจจุบันที่เราถ่ายอยู่นี้นะฮะประมาณ20กว่า ของเดือนตุลาคมนะครับก็ยังไม่มีวี่แววว่าวัคซีนโมเดอร์นาจะเข้ามาและไม่แน่ใจว่าจะเข้ามาเมื่อไหร่เพราะก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าเลื่อนไปเข้ามาล่าช้าไม่ตรงตามที่บอกไว้ว่าจะมาในเดือนตุลาคมแน่ๆนะครับ และ ที่ผ่านมาไม่กี่วันก่อนหน้านี้นะครับก็ทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับเพิ่งประกาศว่า จะเปิดให้จองวัคซีนโมเดอร์นาแบบครึ่งโดสนะครับต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนเพื่อเป็นการฉีดกระตุ้นในเข็มที่3คำว่าครึ่งโดสคืออะไรคือ ใช้ปริมาณแค่เพียง50ไมโครกรัมไม่ใช่100ไมโครกรัมเหมือนในโดสปกตินะครับแต่เอาไว้ฉีดเพื่อเป็นเข็ม3เท่านั้นไม่ใช่เป็นเข็มที่1นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ให้คนที่จองได้นั้นคือต้องจองในนามขององค์กรเท่านั้น ไม่ใช่จองในนามบุคคลนะครับ ในราคาเพียง 555 บาทครับ และมัดจำในราคาเพียง 250 บาทครับ โดยเปิดให้จองในวันที่ 29 ตุลาคมนะครับ และมีคนสงสัยนะครับ ถามหมอมาเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนโมเดอร์นา 50 ไมโครกรัม คือครึ่งโดสนะ แล้วมันจะได้ผลไหมนะครับ มีการศึกษาในอเมริกา พบว่าคนที่ฉีดโมเดอร์นาแบบเต็มโดสนะครับ เข็มที่ 1 เข็มที่ 2 เสร็จ แล้วก็ตามด้วยเข็มที่ 3 คือเป็นเข็ม boost นะครับ ด้วยวัคซีนโมเดอร์นาอีกประมาณ 6 เดือนถึง 8 เดือนหลังจากนั้นเนี่ย พบว่าภูมิคุ้มกันขึ้นได้ดีขึ้นถึง 70% นะครับ แต่อันนั้นเนี่ยเป็นการศึกษาโดยฉีดตามหลังโมเดอร์นาเข็ม 1 และเข็ม 2 นะครับ แต่ที่เมืองไทยจะเอามาใช้ตอนนี้วัตถุประสงค์หลักเลย คือหวังเอามาเป็นเข็ม 3 ของวัคซีนซีโนฟาร์ม เข็มที่ 1 และเข็มที่ 2 และเผื่อคนอื่นที่ฉีดของทางระบบรัฐบาลนะครับ เป็นวัคซีนตัวอื่น เช่นเป็นซีโนแวค เป็นแอสตราเซเนกา แต่ไม่มีใครที่ฉีดโมเดอร์นาแน่นอน เพราะก่อนหน้านี้ในเมืองไทยไม่มีวัคซีนโมเดอร์นา ดังนั้นอันเนี้ยถ้าจะพูดถึงอ้างอิงงานวิจัยก็คือคงได้บอกแค่เพียงแต่ว่าถ้าเป็นวัคซีนโมเดอร์นา 1 กับ 2 การใช้เข็ม 3 กระตุ้นได้ครึ่งโดส น่าจะขึ้นดีๆ แต่ของไทยอ่ะมันไม่ตรงตามงานวิจัยอันนั้น เพราะเป็นวัคซีนชนิดอื่นๆนะครับ แต่ก็ทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์คาดว่าน่าจะขึ้นได้ดีเหมือนกันเท่านั้นเองนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลเอามาแชร์ให้ฟังกันครับ แต่มีข่าวดีนะครับสำหรับคนที่จองวัคซีนโมเดอร์นาในโรงพยาบาลเอกชนนะครับ ตอนนี้นะมีข่าวดีมาจากซิลิกฟาร์มานะครับว่าซึ่งซิลิกฟาร์มาเนี่ยเป็นบริษัทซึ่งขนส่งยาให้กับทางวัคซีนโมเดอร์นาเนี่ยครับประกาศมาว่าวัคซีนโมเดอร์นาจะส่งมาถึงประเทศไทยก่อนวันที่ 5 พฤศจิกายนนะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง คนที่จองไว้ก็เตรียมได้รับข่าวดีว่าจะได้รับการเรียกมาฉีดวัคซีนโมเดอร์นาแต่เข้ามาล็อตแรกแค่เพียง 560,000 โดสเท่านั้นนะครับ ซึ่งเอามาแจกจ่ายในหลาย ๆ โรงพยาบาล ไม่แน่ใจว่าจะตกมาถึงเรานั้นเป็นคิวที่เท่าไหร่ ไม่แน่ใจว่าจะได้ล็อตนี้หรืออาจจะต้องล็อตถัดไปนะครับ ยังไงคอยติดตามข่าวกันด้วยครับ และยังไงถ้าเรามีข่าวอะไรคืบหน้า จะรีบนำมาเล่าให้ฟังเลยทันทีครับ และอย่าลืมติดตาม Beauty Talk และพบกับคลิปดีๆ และมีสาระกับ Beauty Talk Channel ในคราวหน้าครับ